ยังอยู่กับธรรมชาติที่เก่าค่ะ น้ำไหลบ่ถาปลาเวลาบ่ถาคน ในน้ำมีปลาในนามีข้าว สวยงามมากค่ะ ข้างบนโน่นก็จะเป็นน้ำตกงามๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เก็บภาพบรรยากาศค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ข้ามห้วย จะไปอสมกินตำบักหุ่งอยู่สวนบ่าวพรไซค่ะพี่น้อง ข้ามห้วยลงมาแล้ว อันนั้นก็จะเป็นสวนของแม่น้องเจ แล้วก็ข้ามลงมา ข้ามลงมาจะไปสวนบ่าวพรไซค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นตัดหญ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่าวพรไซ พอน้องเจไปตัดซอย เลยจะไปกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนบ่าวพรไซค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นสวนบ่าวพรไซค่ะ มื้อเช้านี้เพิ่นตัดหญ้าอยู่โซนนี้ค่ะพี่น้อง โซนนี้แล้วแล้วค่ะ สวนเราจะอยู่ติดกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ข้ามห้วยไปปุ๊บก็จะเป็นสวนแม่น้องเจอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นสวนบ่าวพรไซค่ะ แดดจ้าแฮงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้
บ่ล่ะ
ฮะ
บัดเฮาเร่ง
ใส่ ขึ้นก็ต้องชึ่งออกจากหญ้า
โอ้ย อันนั้นนั่นนี่แหละ
โอ้ย ลองหัดเจลบีก่อนค่ะ <laughs> หัดเจลบีใส่ก่อน
มันใส่งานหนักเนาะ
เออ เขาออกเร่งเนี่ยนี่บ่ใช่
คือแล้วเฮ้ยเอ้ย คือแล้ว คือแล้ว ใส่นั่นแหละเท้าเอ้ยใส่นั่นแหละตัดนะคือแล้ว ใส่แว่นตาใส่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกกับหมวกกันน็อกตำรวจคนได้
กันกี่หินคือถือหัวพอดีแหละ
แดดจ้าแห้งค่ะมื้อนี้ ตัดหญ้าอยู่สวนบ่าวพลไซค่ะพี่น้อง แดดแดด หนึ่งสองสามสี่ ทีมงานยังมาบ่ครบ มื้อนี้คือสิบ่แล้ว อาจจะเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นอาจจะได้ตัดอีก ชมวิวภูเขาสวยงาม
เป็นยังไงเครื่องกันอ่ะ
อันปั้นบ่ได้
เป็นคือเก่า
เออ อิตาเลียนนี่ของจีนบ่
ของจีนนั่นแหละ นอกจากอะไรของอันญี่ปุ่นไม่ได้ของในวันใหม่เท่านั้น
อ๋อ บัดที่นี้แม่น้องเจจะพาเลาะขามคลองเมื่อสวนแล้วค่ะ แม่น้องเจจะพาไปขามทางน้ำตกค่ะ จะตัดโซนนี้ค่ะ นี่แต่ว่าหญ้ายังบ่ขึ้นยาวปานใด เพิ่นก็ตัดหญ้าแล้วก็จะได้ใส่ปุ๋ยเตรียมจะลงซานคือกันค่ะ แปลงนี้ก็ได้ คลองคือเก่าค่ะ ริมคลอง อันนี้ก็จะเป็นไดน้ำขึ้นไปหดทุเรียนคือกันค่ะ มุมนั้นก็จะเป็นน้ำตก แต่ถ่ายตรงนี้มันบ่เห็นเนาะ จะไปอยู่ฝั่งนั้นจะเห็นอันในน้ำตกงามๆ บรรยากาศริมคลองจ้า ฮ่มไผ่อยู่เย็น ฮ่มไผ่ริมคลอง พาเบิ่งวิวน้ำตกงามๆค่ะพี่น้อง อยู่ริมคลองนี่ค่ะ งามแฮง วิวดีดีเด้อค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามอีหลีอร่อยพี่น้อง ฝั่งนั้นก็จะเป็นป่ามังคุด ป่าทุเรียนค่ะ น้ำก็ใสงามงาม หาทางข้ามเมือก่อน หาทางข้ามไปสวนทุเรียนเราก่อน ข้ามทางใดดีเนาะ ตอนข้ามมาก็บ่ได้ข้ามมาทางนี้นะคะพี่น้อง ข้ามอยู่ทางลุ่มพุ้นนะคะ แต่ตอนกลับนี่จะพาเลาะริมคลองค่ะ พาเลาะริมคลอง ชมดอกไผ่บานไปนำค่ะพี่น้อง ต้นไผ่อายุหลายปีแล้ว เพิ่นก็จะมีดอกบาน ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเนาะ พอต้นไผ่ออกดอกมาแหละ อายุเพิ่นแก่แล้วเพิ่นจะออกดอก เพิ่นก็จะตายว่ะ ซั่นดอกวะ ก็ทรงคืออยู่ได้แหละเนาะ เนี่ย และแล้วเราก็ข้ามมาถึงบนน้ำตกแล้วค่ะทุกคน น้ำตก แสงแดดยังจ้าอยู่ค่ะทุกคนค่ะ มันก็เลยเป็นเหลื่อมๆค่ะทุกคน เหลื่อม เหลื่อมแสงแดด นี่ถ่ายอยู่เทิงน้ำตก แสงแดดยังจ้าอยู่เลยตอนนี้ ตอนนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือแม่น้องเคบ่ได้ไปยืนถ่ายอยู่ใกล้ๆให้ทุกคนเบิ่งว่ามันสวยงามค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยมายืนอยู่ฮ่มที่ ไปยืนอยู่หั่นมันแดดจ้าค่ะ เวลาเฮาถ่ายมันจะแสงสะท้อนกับโทรศัพท์มันบ่เห็น ก็เลยมายืนถ่ายอยู่ฮ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้แม่น้องเจนนะคะ